ซูลมีสองแบบนะแบบธรรมดากับแคปซูลสูตร plus นะคะสนใจแบบไหนเลือกได้เลยราคาเท่ากันสามร้อยห้าสิบบาทนะคะแล้วมีโปรโมชั่นตอนนี้นะคะไม่ต้องซื้อถึงสามร้อยห้าสิบบาทก็ได้อยากได้ในราคาพิเศษก็ซื้อโปรที่เขาจัดให้สามกล่องห้ากล่องโอเคไหมคะไม่ไม่ต้องไปกินยาลดน้ำหนักที่มันเสี่ยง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 เพราะอนาคตไปทุกคนเกิดมันไปมีผลต่อร่างกายคุณรู้ไหมว่าใครกินยาลดน้ำหนักหรืออาหารเสริมอะไรที่แบบว่าโอ้ยใส่อะไรก็ไม่รู้อ่ะต้องพูดคำว่าใส่อะไรก็ไม่รู้คุณรู้เหรอว่าเขาใส่อะไรนะคะเออรู้บ้างไม่รู้บ้างก็แล้วแต่ทุกคนแต่ว่ามันเสี่ยงเนาะเพราะฉะนั้นลองไปหาสมุนไพรกินดูเพื่อเบิร์นมันออกคุณหมอท่านหนึ่งอ่ะเขาบอกว่าทำไมเราอ่ะพอมีอายุอานามเยอะขึ้นเดี๋ยวก็เป็นอันนั้นเดี๋ยวก็เป็นอันนี้เดี๋ยวก็ป่วยกระทันหันเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่ามนุษย์เราอะค่ะเรามีลำไส้เป็นหัวใจที่สองของร่างกายหมอบอกว่าทุกคนมนุษย์เรามีลำไส้เป็นหัวใจที่สองนั่นหมายความว่าทุกคนนอกจากหัวใจของเราที่มันมันก็จะมีลำไส้นะคะลำไส้นี้ก็จะบ่งบอกถึงความรักของร่างกายของเรานะเพราะฉะนั้นทุกคนคุณต้องดูแลลำไส้ประหนึ่งคุณดูแลหัวใจตัวเองเลยนะบางคนทุกคนกินเข้าไปประมาณสามกิโลเวลาถ่ายออกออกประมาณหนึ่งขีดอย่างเงี้ยจะบอกให้ว่าลำไส้สำคัญไม่ว่าวันนี้คุณจะกินอะไรกินกาแฟเยอะกินอาหารเสริมเยอะคุณหารู้ไหมว่าทุกคนที่เรากินเข้าไปอ่ะโอ้อะไรต่ออะไรมาผสมผสานผสานกันให้เรากินอย่างเงี้ยมันก็จะมีทั้งอาออกไปได้อันไหนที่กินแล้วมีกากมันก็ออกไปได้อันไหนเรากินไม่มีกากที่มันจะต้องซึมเข้าสู่ร่างกายนั่นแหละตัวนั้นแหละอันตรายเพราะฉะนั้นเวลาคุณกินอะไรใสๆอ่ะทุกคนใสๆบริสุทธิ์อะค่ะถ้าไม่ใช่น้ำเปล่าเราก็คิดให้ดีนะคะเพราะตัวนั้นไม่มีกากคำว่าไม่มีกากคืออะไรก็เหมือนน้ำเปล่าทุกคนน้ำเปล่ามันไม่มีกากใช่ไหมมันไม่มีกากใยเพราะฉะนั้นเวลาเรากินทุกคนเห็นไหมบางคนกินน้ำเยอะๆมันก็จะปัสสาวะเยอะฉี่เยอะอ่ะทุกคนเพราะว่าน้ำมันไม่มีกากมันจึงไม่สามารถที่จะไปช่วยในเรื่องของลำไส้ได้เข้าใจไหมคะมันไม่สามารถช่วยให้เฮ้ยแบบลำไส้ใหญ่ทำงานไปเอาของแบบที่เป็นกากๆออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่มันจะทำให้ร่างกายของเราอะค่ะทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นเหมือนน้ำมันหล่อลื่นเพราะฉะนั้นเวลาคุณกินอะไรที่เป็นน้ำน้ำแล้วปราศจากกากฟังให้ดีน้ำเขียวน้ำแดงน้ำดำน้ำอะไรก็ช่างอ่ะทุกคนน้ำไวน์น้ำสปายน้ำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนแน่นอนที่สุดค่ะไม่มีกากมันก็จะซึมเข้าสมมติว่าน้ำไหนมีแอลกอฮอล์มันก็จะทำให้เรามึนงงมึนงงแต่ถ้าน้ำไหนที่มีคาเฟอีนมันก็จะทำให้เราแบบ alert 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 อย่างเงี้ยค่ะคุณสังเกตไหมเพราะว่ามันซึมเข้าสู่ ระบบการทำงานของร่างกายเราได้ทันทีใครที่กินอะไรแล้วมีกากแล้วกลัวไปกินของไม่มีกากนะคะเพราะว่าของไม่มีกากน่ากลัวของมีกากนะจ๊ะเพราะว่าเวลาเรากินอะไรที่มันมีกากใยอาหารหรือมันมีกากอย่างเช่นกินผลไม้เคี้ยวเงียบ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 กลืนเข้าไปเห็นไหมเราก็ได้กากผลไม้เป็นกากใยที่ไปทำให้ลำไส้เราทุกคนมันจะไปอยู่ที่ลำไส้เรานะคะแล้วพอลำไส้เราหนักมากพออ่ามันจะมีจุลินทรีย์ทุกคนจุลินทรีย์ที่อยู่ในลำไส้แล้วเขาเรียกเซลล์ลำไส้มันจะทำงานร่วมกันแล้วพอเวลามันหนักมากๆทุกคนมันก็จะลื่นปลื้ดลื่นปลื้ดลื่นปลื้ดไหลออกไปทีนี้ทุกคน ใครที่บอกว่ากินชานพเก้าเรามีกาก ทุกคนคะชานพเก้าทำมาจากสมุนไพรแท้ๆสมุนไพรจริงๆสมุนไพรที่เป็นหัวเผือกหัวมันสมุนไพรที่เอามาจากดินไม่ได้นำไปสกัดใดๆทั้งสิ้นนะคะเป็นสมุนไพรที่เก็บมาแล้วก็ไปเข้าเครื่องอบไปเข้าเครื่องตากแล้วก็ไปเข้าเครื่องที่ทำลายเกี่ยวกับสารพิษหรือว่าสารปนเปื้อนหรือว่าเชื้อโรคเชื้อราพวกนี้ค่ะเราใช้สมุนไพรไม่มีสมุนไพรไหนไม่มีกากนะคะบางคนกลัวเนาะก็จะไม่กล้ากินกาก อยากขับถ่ายดีๆหรืออยากให้ลำไส้สะอาดทุกคนคุณสามารถนำกากไปใส่โยเกิร์ตนะคะกากที่เรา ชงเสร็จแล้วอะค่ะแต่อย่าปล่อยทิ้งไว้นานนะไม่ต้องไปเสียดายนะใส่ตู้เย็นเอาไว้ใส่ตู้เย็นเอาไว้อย่างเงี้ยเพราะมันมีน้ำมีความชื้นแล้วมันอาจจะขึ้นราโดยเราไม่รู้ตัวได้นะคะเพราะฉะนั้นต้องไม่เกินประมาณ สองสาม วันนะที่อยู่ในตู้เย็นนะเพื่อที่จะมาผสมผสมโยเกิร์ตแล้วกินพร้อมโยเกิร์ตมันจะกินง่ายหรือคนผัดผักแล้วเอาไปใส่ในผัดผักอย่างเงี้ยค่ะเพราะเอาไปใส่ไข่เจียวได้เราสามารถเอาไปใส่กับผัดผักได้เราสามารถเอาไปใส่กับโยเกิร์ตได้เป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้ได้นะคะเพราะฉะนั้นทุกคนคะเรื่องแบบนี้รู้ไว้ก็ดีนะจ๊ะอย่าให้คนอื่นเขาหลอกได้นะจ๊ะจากอีฉันนี่อีฉันคือผู้รู้เพราะถ้าอีฉันรู้ไม่จริงอีฉันจะบอกพวกคุณไม่ได้นะคะอีฉันเป็นเจ้าของแบรนด์นะจ๊ะ